สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ต่อจากที่หนองบัวลำพูนะครับ จากวัดพระบาง วันนี้ผมอยู่ที่นี่ครับ วัดพระพุทธบาทภูพานคำวันนี้จะพาไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่มีการค้นพบตั้งแต่เมื่อกว่าปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง มาแล้ว โดยหลวงปู่บุญ และพระภิกษุอีก สี่ รูปที่มาเดินธุดงค์หาที่สัปปายะในการจะสร้างเป็นวัดและก็ปฏิบัติบำเพ็ญธรรมนะครับ แล้วก็ได้มาเจอรอยพระพุทธบาท แล้วก็มีการสร้างมณฑปเนี่ยครอบไว้แล้วก็มีการนมัสการผู้มานมัสการก็เกิดปาฏิหาริย์มากมาย และมีความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับรอยพระพุทธบาทแห่งนี้ แล้วก็ได้สร้างเป็นวัดรอยพระพุทธบาทวัดภูพานคำแห่งนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้คือประวัติโดยคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปกราบนมัสการด้วยกัน ดูครับบันไดมีกว่าพันกว่าขั้นนะครับ วันนี้มาทดสอบกำลังกายและกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวตามมาครับ นี่คือทางขึ้นบันไดนาคราชนะครับ เราจะมองเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับสีขาวตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้วยกัน เดี๋ยวขออธิบายก่อนนะครับ มีถนนที่สามารถนำรถขึ้นไปได้ แต่ว่าก็มาแสวงบุญเนาะ เราก็มาขึ้นบันไดนาคดีกว่านะครับ แต่ละขั้นของบันไดเนี่ยจะไม่สูงมากครับ จะไม่สูงมาก จะราบไปตาม พลานหินนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่ได้ก้าวสูงมากครับ แต่ก็เหนื่อยพอสมควร อันนี้เพิ่งมาในครึ่งทางนะครับ เพิ่งมาในครึ่งทางก็จะเห็นพระใหญ่ก็จะองค์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ เนื่องจากเราเดินทางใกล้ถึงแล้วนะครับ เหนื่อยจริง <laughs> โอ้เหนื่อยเหนื่อย
ขี้นกมันไม่มันไม่นี่
ถัดจากทางเดินบันไดนาคนะครับก่อนที่ก่อนที่เราจะถึงพระใหญ่ก็จะเจอศาลาที่ประดิษฐานพระปางสายญาติหรือพระนอนเป็นพระประจำของคนที่เกิดวันอังคาร ส่วนด้านหลังถัด ด้านหลังจากของผมเนี่ยก็คือจะเป็นหอพระพุทธบาทที่ผมจะพามากราบในวันนี้นั่นเองครับ มาถึงแล้วนะครับมณฑปที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท แต่ว่าก่อนจะเข้าไปเราก็ต้องถอดรองเท้าซะก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเดินเข้าไป แล้วก็เข้ามาถึงแล้วนะครับ ภายในมณฑปที่ประดิษฐาน รอยพระพุทธบาทนะครับ ที่เชื่อว่าเป็นรอยพระพุทธบาทที่เป็นรอยเท้าของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามประวัติเนี่ยก็คือหลวงปู่บุญนะครับ แล้วก็มีภิกษุสามเณรอีกสี่รูปที่ได้ร่วมกันธุดงค์กันมานะครับ แล้วก็ได้มาปักหลักปักกลดอยู่ที่นี่เพื่อเห็นว่าที่นี่เป็นที่สัปปายะนะครับ สามารถที่จะบำเพ็ญภาวนาได้เป็นที่ที่เงียบสงัดนะครับ สัปปายะอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ได้ดำเนินการหาน้ำนะครับ หาน้ำเพื่อจะใช้ในการส่งน้ำแล้วก็ในการดื่มน้ำดื่มกิน ปรากฏว่ามีที่นี่ครับ ในรอบๆบริเวณนี้เนี่ยมีรอยเท้าสัตว์มากมายเนี่ยได้มากินน้ำแถวนี้ ก็เลยมีการรื้อดูครับรื้อหินรื้อโคลนตมดูปรากฏว่าก็ได้เจอหินรูปร่างลักษณะคล้ายรอยเท้ามนุษย์ขนาดยักษ์นะครับ ซึ่งเชื่อว่าเป็นรอยพระพุทธบาทที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้มา ประทับไว้นะครับ ชาวบ้านเนี่ยมีความเชื่อก็เลยร่วมใจกันสร้างวัดและสร้างวัดนี้ขึ้นมาแล้วก็นิมนต์ให้หลวงปู่บุญได้จำพรรษาอยู่ที่นี่เป็นเจ้าอาวาสรูปแรกนะครับ อันนี้คือรอยพระพุทธบาท แล้วก็ทางวัดเนี่ยสร้างมณฑปครอบไว้โดยทำเป็นกระจกปิดไว้นะครับ ลักษณะเหมือน รอยพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีนะครับ คล้ายๆกันนะครับ หมายถึงว่ามีการทำกระจกปิดไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ใครโยนเหรียญหรือมีวัสดุ อื่นใดลงไปปะปนอยู่ตรงรอยพระพุทธบาทนะครับ เราจะเห็นรอยพระพุทธบาทนั้นก็จะเป็นคล้ายๆรอยเท้านะครับ มีทั้งหมดห้านิ้ว ตรงด้านกลางก็จะมีรอยเป็น ธรรมจักรนะครับเป็นเป็นพระพุทธบาทหินนะครับ ชาวบ้านเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนผู้ที่เข้ามาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ก็แวะเข้ามากราบนมัสการได้ครับผม โอ้ <laughs> อ๋อ สำเร็จสำเร็จเด้อนะ บอที่ใช่หรอ ตามให้ด้วยเด้อโอ้ให้เบิกบานคือพาสังกระจายนี่แหละ <laughs> โอ้ เดี๋ยวไปต่อนะครับ จะพาไปชมวิวแล้วก็ไปนมัสการหลวงพ่อใหญ่ด้วยกันครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ใกล้ความเป็นจริงแล้ว เดี๋ยวตามผมมาครับ อย่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนนะครับ <laughs> โอ้ ในที่สุดก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ สักครั้งหนึ่งถ้ามาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ก็ต้องมาพิชิตบันไดพันกว่าขั้นนี้ให้ได้นะครับ ต้องมาพิชิตให้ได้ครับ สำหรับใครที่ไม่อยากเดินนะครับ ก็สามารถนำรถยนต์ขึ้นมาได้นะครับ แต่ถ้าอยากจะแสวงบุญจริงๆก็มาวัดกำลังดูนะครับ มาเดินขึ้นมาด้วยกัน เพราะว่ายังไงเสียเราก็ต้องไปกราบนมัสการ มันก็ต้องเดินลงไปอยู่ดีนะครับ พบกันครึ่งทางเดินดีกว่าครับ ได้บุญได้สุขภาพนะครับ สุขภาพกายสุขภาพจิตนะครับ สุขภาพกายคือความแข็งแรงที่เราได้ใช้กำลังเดินขึ้นมา สุขภาพจิตก็เนี่ยนะครับได้มาไหว้พระแล้วก็ได้มาชมวิวเขื่อนอุบลรัตน์ซึ่งสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ สุดยอดจริงๆหายเหนื่อยแล้วครับ หากใครมีโอกาสได้มาเที่ยวที่เขื่อนอุบลรัตน์ผมก็อยากจะเชิญชวนให้มากราบนมัสการรอยพระพุทธบาท และมากราบไหว้พระเจ้าใหญ่องค์สีขาวที่สวยตระการตาแห่งนี้นะครับ แห่งวัดพระพุทธบาทภูพานคำนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยม่อนคลาสสิก ส่วนครั้งหน้าจะเป็นสถานที่เที่ยวที่ไหน หรือเป็นพระท่ากระดานพิมพ์ไหนทรงไหนมาเล่าสู่กันฟังแล้วมาเปิดแบ่งปันบูชา ก็ขอให้ติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ ลงทางเดิมนะครับ ไม่ได้ขึ้นรถโกงนะ มาทางไหนไปทางนั้น